นายเดอะคอมเมเดียนขอโทษชมรมผู้พิการ กรณีที่มีคลิปการแสดงตลกของนายเดอะคอมเมเดียนในรายการหนึ่งของเวิร์กพอยท์ส่งผลทำให้ผู้ชมผู้พิการได้ส่งหนังสือร้องเรียนไปทางสมาคมตลกแห่งประเทศไทย ล่าสุด นายเดอะคอมเมเดียนตลกน้องใหม่ที่ได้ร่วมรายการดังกล่าว ได้แสดงคำขอโทษถึงกรณีดังกล่าว โดยเขาเผยว่า ชมรมผู้พิการได้ติดต่อมาทางนายกสมาคมตลกโอบะเสียงเหน่อรายการนั้นๆ ผมได้เล่นมุกแสดงบทบาทเป็นผู้พิการในรายการหนึ่งของช่องเวิร์กพอยท์อยากเรียนว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ผู้ที่พิการด้านต่างๆ ผมอยาก กราบขอโทษ ฝากขอบคุณที่ส่งข้อความมาทางสมาคมครับ ผมสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก ผมไม่มีเจตนาร้าย เราเล่นจำอวด ก็จำมาจากครูบาอาจารย์ อยากให้ทางสมาคมผู้พิการให้อภัยแก่ผมในเรื่องนี้ ไม่อยากให้ถือโทษโกรธสมาคมตลก ผมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
สวัสดีครับ ผมนายเดอะคอมเมเดียนครับ วันนี้ก็จะมา กราบขอโทษนะครับ ก่อนอื่นที่จะกราบขอโทษก็ต้องพูดก่อนนะครับ ว่าพอดีว่าทางชมรมผู้พิการ นะครับแห่งประเทศไทยได้ติดต่อมาทางสมาคมตลกศิลปินตลกแห่งประเทศไทยทางนายกโอบะเสียงเหน่อนะครับ ว่าตัวผมได้มีการเล่นมุก พาดพิงถึงผู้พิการนะครับ ในรายการ I Can See You White Thailand ทางช่อง Workpoint นะครับ ก็ ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายที่จะพูดพาดพิงหรือบูลลี่ ผู้ที่พิการทางด้านต่างๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นแล้ว ผมอยากจะกราบขอโทษไว้นะตรงนี้นะครับ กับ ทางประธานชมรม ผู้พิการแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณด้วยนะครับ ที่ส่งข้อความมาทางนายกสมาคมตลกศิลปินตลกแห่งประเทศไทย คือทางท่านนายกโอบะเสียงเหนือนะครับ ที่มาตักเตือนกัน ผมก็ น้อมรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ ก็ ให้คำมั่นสัญญากันครับ ว่าต่อไปนี้ก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมเล่นมันก็เป็น ไม่ใช่ว่าเป็น ต้องบอกว่าผมไม่ได้มีเจตนาร้ายนะครับ ซึ่งผมเนี่ยมุกทุกอย่างที่เล่นมามันก็คือจำอวดครับครูบาอาจารย์เก่าๆที่เล่นกันมา เราก็ไปจำเขามาแล้วก็มาเล่นต่อ ซึ่งผมไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยังไงก็อยากให้ทางชมรมผู้พิการแห่งประเทศไทย นะครับ อภัยให้ผมในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อย่าไปถือโทษโกรธทางสมาคมนะครับ ของศิลปินตลกแห่งประเทศไทย เรื่องนี้ผมขอรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว แล้วเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนนะครับ กราบขอโทษทางชมรมผู้พิการแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ